ค่ะคุณผู้ชมวันนี้พามาอัปเดตถุงเงินถุงทองตัวผู้ที่แม่นางปลูกไว้ค่ะเพื่อนๆ กำลังโตเลยนะคะตอนที่ได้มาเขาเพิ่งจะออกใบมาแค่ 2-3 ใบเองค่ะ เนี่ยค่ะวันเวลาผ่านไปแม่นางเลี้ยงเขา ได้4 เดือนแล้วนะคะก็อย่างที่เห็นค่ะการเจริญเติบโตก็เพิ่มขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ ใบออกมาน่ารักค่ะถุงเงินถุงทองตัวผู้ออกมาอย่างชัดเจนค่ะเพื่อนๆข้างๆนี้จะเป็นลูกของตัวเมียนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้แม่นางเอามาลงดินปลูกไว้ด้วยกันค่ะ ข้างๆนี้เป็นตัวเมียซึ่งเป็นต้นแม่ที่ใหญ่แล้วนะคะนี่ค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆที่ดูคลิปของแม่นางก็จะเห็นนะคะว่าแม่นางมีตัวเมียค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นถุงเงินถุงทองที่สี ชัดเจนด่างสวยงามนะคะนี่ค่ะก็แบ่งปันไปให้เพื่อนๆหลายท่านแล้วนะคะ สำหรับถุงเงินถุงทองนี่ค่ะ อันนี้ใบนี่สวยมากค่ะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ ค่ะเรามาดูที่ตัวผู้กันค่ะตัวผู้ก็จะมีลักษณะใบแบบนี้เลยค่ะ ออกมา ยาวๆนะคะ เป็นใบที่ยาวๆออกมาใบหนึ่งแล้วก็จะมีใบข้างๆเนี่ยค่ะออกมาแบบนี้คล้ายๆกันเลยค่ะกับตัวเมียสีของเขาก็จะ สีเขียวเข้มชัดเจนเลยนะคะไม่ด่างนะคะสำหรับตัวผู้ค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นก็เริ่มโตแล้วนะคะ นี่ออกมาสวยงามทีเดียวการดูแลบำรุงค่ะเพื่อนๆที่เห็นนี่ก็จะเป็นดินร่วนนะคะ ดินที่นี่จะชุ่มชื่นมากเลยค่ะเป็นดินร่วนผสมพวกแกลบหมักใบไม้หมักแล้วก็จะมีปุ๋ยคอกนะคะ แม่นางจะใส่บำรุงปุ๋ยคอกค่ะก็มีจุลินทรีย์มารดบ้างนะคะเป็นบางครั้งบางคราว ก็ไม่ได้รดตลอดนะคะสลับสับเปลี่ยนค่ะเวลาเขาออกยอดมาใหม่ๆนะคะใบใหม่คุณผู้ชม นะคะเขาจะออกมาจากซอกกาบของ ใบที่อยู่บนสุดนะคะ เนี่ยค่ะค่อยๆออกมาแล้วก็ปลายใบของตัวผู้เนี่ยค่ะจะค่อยๆออกมานะคะเขาจะอยู่ในกาบใบแบบนี้เลยค่ะน่ารักมากค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วพอโตมาสักพักก็จะเริ่มดีดออกมาจากปลายตรงนี้นะคะ แม่นางจะให้เขาออกมาเองนะคะจะไม่ไปทำอะไรให้เขาค่ะ เนี่ยบางใบก็จะมีหูตรงนี้ บางใบก็จะไม่มีค่ะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราเลี้ยงเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เลี้ยงไปเรื่อยๆก็จะโตขึ้นนะคะเพื่อนๆต้นของเขาจะโตช้ากว่าต้นตัวเมียนะคะ เนี่ยค่ะเอามาปลูกพร้อมกันค่ะคุณผู้ชมอันนี้ออกลูกออกไหลเต็มเลยนะคะ แต่ตัวผู้นี่ก็ยังต้นแค่นี้อยู่ ค่ะ ก็เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ดูแลบำรุงก็ไม่ได้ยาก แม่นางปลูกไว้ในที่ที่มีแสงแดดรำไรค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เห็นเนี่ยค่ะ แสงก็จะพาดผ่านไปมา ไม่ได้แสงจัดทั้งวัน แล้วก็ไม่ได้ร่มทั้งวันนะคะ ก็จะมีแสงพาดไปมาบ้าง อย่างที่เห็นนี่เลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เอามาอัปเดตให้ดูกันค่ะ ถุงเงินถุงทองตัวผู้ที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวไว้ให้เขาโตแตกลูกแตกไหลออกมานะคะ ก็ท่านไหนที่สนใจแม่นางก็แบ่งปันให้นะคะ เราปลูกไม้มงคล เรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เข้าบ้านค่ะ ปลูกคู่กันกับถุงเงินถุงทองตัวเมียค่ะ จะได้ช่วยกันเสริมสิริมงคล เรียกเงินเรียกทองให้กับเราค่ะ ปลูกไม้มงคลอยู่กับต้นไม้มีความสุขค่ะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ เอามาฝากกันในวันนี้ค่ะสำหรับถุงเงินถุงทองตัวผู้นะคะ แล้วก็ตัวเมียอยู่ข้างๆกันนี่แหละค่ะ คุณผู้ชมเยอะเลยค่ะ แม่นางปลูกไว้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะ ช่วงนี้ก็แตกลูกแตกไหลกันเต็มเลยนะคะ มีแทบจะทุกจุดของบ้านเลยค่ะ นี่ค่ะเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้ค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเอาอะไรมาฝากก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะนะคะ ที่เห็นด่างๆนี้ก็เป็นพวกน้ำหมักนะคะ ที่แม่นางเอามารดบางทีก็น้ำซาวข้าวค่ะ ก็ไม่ได้มีโรคอะไรนะคะ ถุงเงินถุงทองนี่เป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างที่จะปลูกง่ายค่ะคุณผู้ชม โรคหรือว่าศัตรูก็ไม่ค่อยมีนะคะ เนี่ยค่ะ เราบำรุงดูแลเขาแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
ปลูกเลี้ยงดูแลง่ายค่ะ เราแทบจะไม่ค่อยได้ทำอะไรกับเขาเลยนะคะเนี่ยค่ะแม่นางก็จะปล่อยทิ้งเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ นานๆก็จะมาทำหญ้าใส่ปุ๋ยให้เขาสักครั้งหนึ่งค่ะ ก็เอามาอัปเดตให้ดูกันค่ะ มีต้นไม้อะไรแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสมุนไพรไม้ประดับหรือว่าอัปเดตต้นไม้ต่างๆนะคะแม่นางก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมไปด้วยกันค่ะ ก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมรับฟังมาโดยตลอดค่ะ คลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ สุขภาพแข็งแรง สดชื่นแจ่มใส เงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยกันทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ